ตัวนี้จะเป็นกะเพราก้ามปูเทียมนะคะ ตลาดปิด ก็เปิดร้านสะดวกซื้อดูไปเรื่อยๆ ก็เจอก้ามปูเทียมตัวนี้ ก็ไม่ใช่ปูอัดนะ แต่มันก็คือประเภทเดียวกันนะคะทำมาจากเนื้อปลานั่นแหละนะ แต่เขาทำให้มันน่ารักนิดนึงเหมือนก้ามปูนะคะ วิธีการทำกะเพราอะเหรอ เด็ดเอาหน้าบ้าน พริกมีเหลืออยู่กระเทียมมีเหลืออยู่ขั้นตอนการทำนะคะ กบก็จะตั้งกระทะไม่ให้ใส่น้ำมันนะ เอากระเทียมสับพริกสับใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล เอาต้ม ต้มพริกกับซอสให้เดือดเลยแล้วมันจะข้นลงนิดนึงชิมรสตามชอบ เอาปูอัดน่ะ ไอ้เจ้าก้ามปูเทียมเนี่ยลงไปแช่ เบาๆ แป๊บเดียว พอแค่พออุ่น แล้วก็พลิกตลบใส่ใบกะเพราจบเลย อย่าแช่นาน เพราะว่าก้ามปูเนี่ยเขาจะทำเป็นเส้นสั้นๆนะคะ พอโดนน้ำซอสนานๆเนี่ยมันจะแตกออกเสียรูปหมดเลยนะ แต่อันนี้เราแช่แป๊บเดียวแล้วก็พลิกนะคะ อย่าผัด ถ้าผัดปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกันด้วยเหตุผลเดียวกันจะแตกแล้วมันจะไม่สวย แต่ถ้าใครไม่ไม้ก็โอเคนะ แต่กบอยากให้มันสวยๆ นี่ไง ตึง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 ตัวก้ามปูเทียมจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เรามาทำกับซอสกะเพราเผ็ดๆหอมๆนะ เป็นกับข้าวง่ายๆจานด่วนๆ ไม่เกินสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วล่ะ